สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายหมอลำทำเกษตรมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงมดแดงคอนโด เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรผู้ที่อยากเลี้ยงจ้ามื้อนี้มาเบิ่งแนวทางและวิธีคิดอยู่ที่สวนหมอลำทำเกษตร ซุมื้อนี้มดแดงหากินยากค่ะพี่น้อง ก็หาบ่ยากดอกค่ะถ้าเรามีต้นไม้แต่ว่าตอนไปแหย่นี่ติอัศจรรย์บางหม้องก็ถูก รังที่มันไข่บางหม้องก็ถูกแต่แม่ฟ้า บางหม้องก็ได้แม่เป้งมาเราก็เลยบ่รู้เลยจ้ะพี่น้องว่ารังใดมันสิตรงหรือรังใดมันสิบ่ตรงมื้อนี้ก็เลยเอาแนวคิดว่าเลี้ยงจั่งใดเราสิได้เห็นไข่ทางในเพิ่นโดยการมาเลี้ยงแบบคอนโดที่คนกำลังฮิตฮิตกันจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วตามมาเบิ่งในคลิปเลยเด้อจ้า
พาไปอยู่เฮือนใหม่
เฮ็ดหยังยายหน่อย
สิมาเอาหมูแดงไปย้ายไปอยู่เฮือนใหม่
สิเลี้ยงมดแดงบ่จ้า
จ้า
สิเอารังนี่บ่พี่
เอาห้างนี้แล้วนี่
รังนี่แม่นบ่
ห้างนี้ละ
รังนี่บ่มันไข่ไว
แม่น
อุ้ยสมารังใหญ่แท้ ไข่แต่หัวปีเด้เพิ่นนี่เนาะ สองรังนี่บ่เอื้อย
ครับ เอาห้างเดียวก็พอ
อุ่นโตนอยู่
พุด ลงทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึง
ย่างมาหัน เออ
เอาอีกเอาอีก อีกนี่นี่รัง
เร็ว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 
เดี๋ยวเด้อ เอาบันไดได้ยังไงเด้อ
บอกว่าอย่ากัดอย่ากัดก็บ่ฟังไว้อื้อ ดูด่าห้องคืนได้
เอา จับไปไปจับไปเอาเด้อ
เอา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  เอ้ย
เดี๋ยวจะต้องสามารถ
ไปแล่นบาดนี่แล่นพี่แล่น แล่น แล่น
เดี๋ยว เดี๋ยวแกได้บาทนี่ โอ้ อยู่บ่ได้
แล่นเลยแล่นเลยกำปากไว้ที่พี่
ใส่นิดเดียวอย่าใส่หลาย
มาฮอดแล้วก็เอาใส่เลยบ่เอื้อย
ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้นนะ
ก็เทใส่โดดแล้วนี่
ไม่ใส่ผสมในนั้นนะเจ๊
เทใส่แล้วก็ ให้มันไต่ขึ้นไต่ลงเองมันแม่นบ่
มันไต่ขึ้นไต่ลงเองมันนั่นมันห้างมันมาใหม่ๆจังซี่ให้มันอันใบไม้มันแห้งมันอันเฮาจังเอาออก
โอ้เอามาฮอดก็มาวางใส่เลย
แม่น
รอจนกว่าใบไม้มันแห้งเราจั่งค่อยสิเอาออกแม่นบ่
แม่น
อืมสิใส่แนวนี้เนาะเอื้อยเนาะ
สิใส่แนวนี้
บัดนี้อัน ม้วนม้วนเราเจาะรูเจาะปล่องให้มันเดะล่ะเอื้อยบัดนี้มันสิขนเข้าทางใดบัดนี้
มันสิเข้าทางเฮาเจาะปองให้มันนี่ตินี่
บ่ หม้องเราเจาะปล่องนี่แม่นบ่มันสิหมุนเข้า
แม่น เราเฮ็ดอั่น
อืม
ประตูให้มันอยู่
เฮ็ดประตูให้บัดนี้ให้เพิ่นเลือกเข้าเลยแม่นบ่
ให้เลือกเขาเลย
เพิ่นมัก อั่น เรือนหลังใดก็ให้เพิ่นเข้า
แม่น
อืม แล้วเราเอาหยังมาให้ใส่แหน่บัดนี้เอื้อย
ก็มีน้ำเปล่า น้ำหวาน แล้วก็อาหาร บ่ว่าสิเป็นปลาแห้งหรือเป็นตั๊กแตน
เอามาใส่ให้
เอามาใส่ให้
โอ้ ฟังเว้านี่มดแดงนี่มันก็กินตั๊กแตนแม่นบ่
แม่น
อืม กินตั๊กแตนคือตั๊กแตนม่วนที่ว่าเราเลี้ยงมัน มันตายเราก็เอามาหยองให้เพิ่นกินเลย
แม่น
แล้วก็ใส่น้ำให้เพิ่นกินนำ
ใส่น้ำเพิ่นกินนำ เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็กินน้ำ
โอ้ จักมื้อละเอื้อยมันจั่งสิเข้าในคอนโด บ่จักคือกัน
ก็บ่ทันรู้ เพราะว่าเราก็เอามาเลี้ยงไว้เนาะ
โอ้ เราต้องเบิ่งก็ต้อง
เบิ่งก่อน
เบิ่งซะก่อนศึกษาไปนำเนาะ
แม่น
ว่ามันสิเข้ามื้อใด แต่ว่าตามที่เราเบิ่งหมู่เขาเจ้าเลี้ยง เขาเจ้าก็ว่าสามสี่มื้อเนาะ
แม่น
บัดนี้เราเอามาไว้จั่งซี้บ่ย้านฝนสาดบ่เอื้อย
อ้าว ธรรมชาติของมันเนาะ มดแดงอยู่รังมันก็มีน้ำฝนอยู่แล้ว
แต่ว่าเรางมแนวนี้โอกาสที่มันสิเปียกก็ก็มีน้อยแม่นบ่
แม่น
แต่เราก็มี อั่น หลังคาอยู่เดะล่ะเนาะ
มีหลังคาอยู่
เออ เรามีหลังคาอยู่
บัดนี้อั่น ฝา ฝาขวดนี่เราก็เจาะรูให้น้ำมันไหลออกอยู่
อืม มันก็สิสร้างขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติตั่วเนาะ
แม่น
มันก็สิปีนขึ้นปีนลง เรามาเททีแรกมันก็สิเหี่ยสะเหี่ยไซแหน่เนาะเอื้อยเนาะ
เหี่ยใส่เหี่ยซายหั้นแหล้ว
โอ้ เว้าง่ายง่ายว่า เขาก็ต้อง เขาก็ต้องดูแลเจ้าของล่ะเนาะ คือเขาย้ายบ้านใหม่จั่งซี้เนาะ
แม่น
ส่ำคนเราสิไปอยู่บ้านหลังใหม่ก็สิเลือกเอาว่าข้อยสิมักหลังใดจั่งซี้เนาะ
แม่น
สิเป็นลักษณะแบบเดียวกันนี่ล่ะซอมเบิ่ง เอาเอื้อยจำเป็นบ่ขาเราต้องใส่คูน้ำแบบนี้เอื้อย
จำเป็นอยู่ เพราะว่ากันบ่ให้เพิ่นหนีนะ
แล้วก็บ่ให้มดอันอื่นเข้ามาหาเพิ่นนำ
บ่ให้มดอันอื่นขึ้นหา เพราะว่ามดแดงนี่ มด มดดำ มด อั่น แดงไฟนี่มัก มักที่สุด
มักที่สุดแม่นบ่
ว่าแต่ได้กลิ่นมดแดง ไข่มดแดงนี่มันสิขึ้นหาทันทีเลยแม่น
มันสิมาเลยแม่นบ่ โอ้ นี่จ้ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบนี้จ้ะ เอาเหล็กใส่ขวดทางใน แล้วเราก็มาใส่คูน้ำน้อยอีกทีหนึ่งเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น แม่น
เนี่ย ตอนนี้เขากำลังเริ่มสิหาบ้านใหม่แล้วจ้ะ อยู่นี่ก็สิเป็นน้ำหวานเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ เป็นน้ำหวาน
น้ำหวานฮิลูบอย
ผสมน้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็มี น้ำหวานก็มี
แม่น
ปลาแห้งตั๊กแตนจั่งซี้เนาะ
ปลาแห้งตั๊กแตน
เนี่ย เปิดปากไว้แนวนี้เนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
เปิดปากไว้แบบนี้ แล้วก็ให้เพิ่นเลือกเอาเพิ่นสิมักหม้องใด ก็รอว่ามื้อสองมื้อให้ใบไม้เพิ่นเริ่มแห้งเริ่มเฉา เราจั่งค่อยมาเก็บออกแม่นบ่เอื้อย
จ้า
พู้นทางในเพิ่นมันขนล่ะ ขนใหญ่ล่ะ กำลังเริ่มใหญ่ล่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพู้นน่ะ อืมเริ่มไต่ล่ะกำลังสิขนขึ้นรังแล้วเดะบัดนี้
กำลังสิขนขนไข่ขึ้นรัง
เนาะ
แม่น
เออ อีกจักอาทิตย์หนึ่งจั่งมาเบิ่งกันอีกเนาะ
จ้า
ว่ามันสิเป็นแนวใดจ้ะพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวนหมอลำทำเกษตรในเด้อจ้า การเลี้ยงมดแดงคอนโด เดี๋ยวได้ความจั่งใดสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ขอบคุณพี่หน่อยหลายๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ